ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X
กลับมาที่รายการยิ่งถกกนกซักในช่วงสำคัญท่านผู้ชมครับช่วงที่เราจะเอาคำถามท่านผู้ชมนะล้วนแล้วแต่เป็นคำถามที่มีความหมายแล้วก็
เบา
เป็นตัวอย่างให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็ทุกคำถามที่เรานำมาอ่านออกอากาศไม่ว่าจะมาทาง Facebook มาทางจดหมายไปรษณีย์บัตรท่านก็จะได้เสื้อยิ่งถกกนกซักมอบให้นะฮะเอาเริ่มจากคำถามแบบสบายๆจาก Facebook นะฮะ
เบาๆนะคะค่ะว่า
จากขอสงวนนามกันแล้วกันนะฮะเบาแต่ขอสงวนนาม อาจารย์ครับถ้าเรารู้ความจริงบางอย่างเช่น ดี เอ็น เอ ของลูกกับของเราไม่ตรงกันนะฮะถ้าเป็นอาจารย์ จะสืบความจริงหรือจะปล่อยไปเพื่อไม่ให้มีใครต้องเสียใจดีครับ ทำ <laughs> ไมอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เบาจนปากยกไม่ขึ้นเลย ถ้าเราสืบ
ดี เอ็นเอ เขารู้แล้ว
ถ้าเราสืบ คือถ้าเรารู้ความจริงบางอย่าง
ดี เอ็น เอ ของลูก
รู้ไม่ได้หรอกค่ะ ไม่มีทาง เว้นแต่คุณซึ่งเป็นพ่อ จะไปขอให้หมอตรวจ ดี เอ็นเอ
เขาก็ไปแอบตรวจแล้วล่ะ
ไปตรวจเพราะอะไร
ก็อาจจะลูกลูกเข้าโรงพยาบาลป่วยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ถือโอกาสตรวจเขาคงจะมีอะไร ระระแคะระคาย มาดูมาก่อนแล้วผิดปกติเขาก็เลยแบบขอตรวจ
อ่ะแล้วไงคะ
แล้วก็รู้
รู้แล้วไง
ก็รู้แล้วไงเนี่ยจะมาถามอาจารย์ไง ดี เอ็นเอ
อ้าว
ของของลูกเนี่ยไม่ใช่ของพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ลูกแก
รัก รักลูกไหมล่ะ
ฮะ
รักไหมล่ะเลี้ยงมาตั้งนานรักไหมล่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่
รักไหมฉันถาม
แต่
ถ้ารักแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งสนใจมาเอาหูเอานาไปตาไปได้
เฮ้ยอาจารย์
เลี้ยงจนเป็นลูกตัวเองจนลูกโตแล้วถึงจะนั่งมานั่งคิดเพื่ออะไร
มันคาใจนะอาจารย์
เป็นผู้ชายใจแคบ
เฮ้ยนี่มันควรจะใจแคบไหมเนี่ยอาจารย์นี่
ถ้าเป็นกนกล่ะ
ฮะ
สมมติอ่ะอาซอคลอดประคนแล้วไปตรวจ ดี เอ็น เอ เกิดไม่ใช่ ดี เอ็น เอ แบบเดียวกับกนก
ผม ผมยอมรับผมจะคิดมากเลยผมจะคาใจเลย
ใจแคบ
<laughs> อะไรอ้าวนี่กลายเป็นผมโดนว่าอีก
โดนว่าเสทำไม เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะการที่เราเลือกผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่ด้วยกันเราต้องยอมรับว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาคือภรรยาของเรา
อ้าวแต่ว่า
แล้วทันทีที่มีการคลอดมีการคลอดลูกถ้าคุณอยากจะตรวจและคุณสงสัยคุณต้องทำตั้งแต่เด็กยังไม่เดียงสา นี่เด็กโตแล้วแล้วคุณมารู้ทีหลังคุณต้องปล่อยเลยตามเลยไหมคะ
อืม อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะการที่คุณคลางแคลงใจว่าภรรยาของคุณไม่จริงใจและไม่สัตย์ซื่อกับคุณแต่ผลสุดท้ายก็คือเด็กจะเคว้งคว้างกับการที่ไม่ไม่มีพ่อและใครคือพ่อล่ะคะ
ก็นี่ไงก็กำลังจะให้อาจารย์ช่วยบอกสืบหาความจริง
เดียนว่าไม่ควรสืบค่ะมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนะคะคุณสามีไปคุยกับคุณภรรยาให้รู้เรื่องค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเกิดสมมติคุณยังรักภรรยาอยู่แล้วคุณก็ยังรักเด็กในฐานะที่คุณอุ้มแล้วก็เลี้ยงดูมาจนกระทั่งเขาโตเดียนคิดว่ามันสายเกินไปที่คุณจะมาแก้ไขชีวิตต้องเดินหน้าภาษาฝรั่งมีค่ะ
เออ อืม
The show must go on ค่ะ
เลิกเลย
มาเลิกตอนนี้เหรอคะ
ฮะ
และอีตอนคลอดมาทำไมไม่ตรวจคะ
อ้าว
อยู่ๆลูกกำลังโตเป็นหนุ่มขึ้นมาจะมาเลิกตอนนี้แปลว่าอะไรคะ เลิกแล้วเป็นยังไง
ก็
ดีขึ้นไหมคะ
อ้าวอาจารย์เมียเราโทษนะเมียเรามีชู้นะ
ในอดีตใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้อ่ะคือพอรู้ปุ๊บก็เอ๊ะยังคบกันอยู่มันคิดอะไรไปหมดยังคบกันอยู่หรือเปล่าวะ
แต่ก็ยังนอนด้วยกันมาได้เป็นปีๆทั้งๆที่สงสัยเหรอคะ
จากนี้ไปเนี่ยจะเริ่มแล้วจากนี้ไปจะเริ่มสงสัยแล้ว
เรียนว่าน่าจะฉลาดมากกว่านี้แล้วก็ตัดสินใจเร็วกว่านี้นะคะ การที่คุณอยู่กับเขามาได้ตั้งนานแล้วแสดงว่าคุณยอมรับหรือเปล่าคะและทำไมคุณยังเป็นผู้ชายที่คิดเป็นช่วงๆแบบนี้ล่ะคะ
ฮะ
พอคิดขึ้นมาได้ก็มานั่งตรวจคิดขึ้นมาได้ก็มาหงุดหงิดแล้วก็คุณทนอยู่กับความคลางแคลงใจมานานขนาดนี้เลยเหรอคะเพื่ออะไรล่ะคะเดียนถาม
อืมอืมก็ไม่รู้
เรื่องแบบนี้สองคนสามีภรรยานั่งคุยกันได้ทันทีที่คุณสงสัยไหมคะด้วยวิธีการสุภาพชน
ไม่นะอาจารย์ผมว่านะสภาพความเป็นจริงเนี่ยผมว่าผู้ชายไทยเนี่ยรับไม่ได้ เอาตามความเป็นจริงนะ จะให้แบบเออเห็นแก่ลูกแล้วก็อยู่กันไปตามปกติผมว่ายาก
เดียนว่าเป็นไปได้ค่ะสำหรับผู้ชายบางคนนะคะ
แต่ว่ายาก ใช่
ผู้ชายบางคนเดียนว่าถ้าจิตใจเขาคิดบวกนะคะคุณจะเลิกกับภรรยาแล้วคุณไม่สบายใจกับการภรรยาที่ไม่สัตย์ซื่อและคุณไม่เคลียร์กับภรรยาจนกระทั่งภรรยาคุณมีลูกและอยู่ภายใต้การดูแลของคุณเดียนคิดว่าคงเป็นลูกคนเดียว เดียนคิดแต่ในขณะที่ผู้ชายคนนี้อยู่กับภรรยาคนนี้ทำไมเขาไม่มีลูกตัวเองก็บอกมีไกลหรือเปล่า
แต่ อาจ อย่าไปเรื่องนั้นสิอันนั้นเอาทีละเรื่องสิ
อ้าวไม่ไงก็ตัวเองก็ไม่มีลูกไงเพราะฉะนั้นการที่คุณมีลูกแล้วหนึ่งคนทำไมคุณไม่คิดล่ะเราเอี้ยป๋อห่อส่งเขามาเป็นลูกคุณคุณก็นั่งเลี้ยงของคุณไปสิ
เออ อาจ อาจจะไม่เลิกแต่ว่าความสัมพันธ์จากนี้ไปไม่เหมือนเดิม
รับตกรรมเวรจะตกที่ใครคะ
ก็ทำยังไงได้อะ
ตกที่ใครเดียนถาม
ก็ต้องเมียก็ต้องมาช่วยกันแก้สิคะ
อาเมียช่วยกันแก้แล้วแล้วลูกล่ะคะจะคิดยังไงผู้ซึ่งเกิดมาแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราว
เออ ผมว่านะผู้ชายเนี่ยต้องไปคุยกับภรรยา
อ่าแล้วไงครับพอคุยเสร็จแล้วเลิกกัน
ไม่ไม่ไม่ก็คุยกับภรรยาต้องต้องไปสอบหาหาความจริงว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ใช่ลูกผมนะ
เดียนว่าควรคุยมานานมากแล้วค่ะเดียน
ก็เพิ่งรู้ไงอาจารย์
รู้ก็นั่งคุยกับภรรยาไปเลยมันอาจจะภรรยาไม่ได้เป็นคนอ่ามีชู้ก็ได้นะกนก
ก็ใช่ไง
เขาอาจจะหยิบลูกผิดคนมาจากโรงพยาบาลก็ได้
โอ้โหนี่ก็มอง มองในแง่ดีมากเลย
อ้าวกนก
มอง ไม่ไม่ใช่อาจารย์อาจารย์อย่างนี้นะอาจารย์ท่านผู้ชมฮะ
ผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อาจจะไม่ไม่ถูกต้องก็ได้
ผมว่าเนี่ยการที่ท่านนี้เนี่ยไปแอบตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกเนี่ยคงจะเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไปจึงทำให้ไปตรวจ ไม่ใช่เรื่องหยิบผิดไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกฉะนั้นเนี่ยผมว่าผู้ชายคนนี้จากนี้ไปเนี่ยไม่มีความสุขแล้ว ไม่มีความสุข
ก็เรียนสงสัยค่ะทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้คิดยังไงถึงจะได้ไปตรวจ ดี เอ็น เอโลก
ก็นี่ผมบอกไงว่าเห็นอะไรบางอย่างที่ภรรยาอาจจะเปลี่ยนไปไง เขาถึงไปตรวจผมก็ไม่สามารถยกตัวอย่างได้
อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติไปตรวจแล้วอ่ะโอเคค่ะคุณอาจจะเอาความถูกต้องมาวางไว้ก่อนถูกต้องไหมคะถ้าหากว่าคุณไปตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วสมมติอ่ะคุณจะต้องเลิกกับภรรยาของคุณ
เออ อืม
เสร็จแล้วคุณก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูไหมคะ
อะไร
ไม่เลิกกับภรรยาต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูภรรยาไหมคะในฐานะที่เลิก
เออต้องจ่ายต้องจ่าย
ก็จ่ายแล้วต้องจ่ายค่าลูกไหมคะตามกฎหมาย
อืม
จ่ายไหม
ไม่จ่ายนะ
ไม่จ่ายยังไงล่ะในเมื่อจดทะเบียนเป็นลูกคน
ไม่ใช่ลูกผมอาจารย์ถ้าฟ้องนี่ไม่ใช่ลูกผม
ต้องฟ้องกันอีกต้องฟ้องร้องเป็นความอายไหม
ก็ใช่ไง อาจารย์อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปก้าวไปจ่ายเจยสิคือตอนนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยอาจารย์จะให้เขาเป็นคนที่รับกรรมเนี่ยไม่ได้
ไป ไม่รับกรรมค่ะโอเคค่ะถ้าคุณทำใจไม่ได้
เออ
คุณก็คุยกับภรรยาของคุณแล้วก็แยกทางกันอย่างสงบเสร็จแล้วก็บอกกับลูกให้เข้าใจว่าแม่กับพ่ออยู่ด้วยกันไม่ได้ทัศนคติไม่ตรงกัน จบแบบดีๆสวยๆแต่ไม่ใช่จบบอกว่ากูเออพ่อพ่อต้องเลิกกับแม่นะเพราะแม่มีชู้มึงก็ไม่ใช่ลูกกูไอ้อย่างเงี้ย
อืม คือ <laughs> เออ เออ ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เดียนมีความรู้สึกว่าทำไมจะต้องไปลงกับเด็กตาดำๆที่เขาเกิดมาเขาไม่รู้เรื่องแล้วถ้าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันดีจริงผู้หญิงคนนั้นน่ะผู้หญิงคนนี้คนที่เป็นภรรยาเขาจะยอมไหมที่จะเอาลูกมาอยู่กับคุณ
อืม
นั่นก็แสดงว่าเขาผิดไปพลั้งพลาดไปแล้ววันนี้เขาอยู่กับคุณด้วยหน้าที่ภรรยาที่ดีเขาเลิกแล้ว
ยังไม่รู้ไง หน้าที่ภรรยาที่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เลิกอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
แหมคิดอย่างผู้ชายมากเลยนะ
ไม่ใช่ผมกำลังคิดตามสภาพความเป็นจริงอาจารย์
เข้าใจความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นผู้ชายทุกคนก็คิดอย่างนี้
เราก็ต้องเราก็ต้อง เราก็ต้องเห็นใจผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
ให้โอกาสผู้หญิงและสงสารผู้หญิงกับลูกบ้างไหมล่ะ
อาจารย์จะ อาจารย์จะให้ผู้ชายคนนี้เป็นฝ่ายทำใจตลอดเวลาไม่ได้นะ
ฉันถึงถามไงยังรักเมียอยู่ไหม
ผมว่าจากนี้ไปไม่เหมือนเดิม
ก็ไม่เป็นไรค่ะแสดงแสดงว่าผู้ชายมีความคิดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองว่าถ้าผู้หญิงไปผิดพลาดและผ่านอะไรมาก็เป็นเมียฉันไม่ได้ฉันหยะเหยียงและฉันรังเกียจทันทีก็ไปสิคะไปหาพรหมจรีที่ไหนก็ได้ไปหาสิ่งสิ่งเอาเถอะค่ะไม่เป็นไรค่ะของใช้แล้วหาผัวใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรคนผู้ชายจำนวนมากเขาไม่ได้ถือสากับเรื่องแบบนี้แสดงว่า
ไม่เหมือนเดิม
ผู้ชายคนเนี้ยไม่ได้อยู่กับปัจจุบันค่ะเขากำลังติดยึดและอยู่กับอดีตถ้าคนเราเข้าใจกันจริงนะคะความรักที่แท้จริงต้องอยู่กับปัจจุบันและเดินหน้ากันไปเพื่ออนาคตค่ะและถ้าเกิดฉันเป็นผู้หญิงล่ะและฉันจับได้ผัวฉันไปมีคนอื่นและมีลูกด้วยล่ะ
อืม อาจารย์จะมาสมมุติทำไมแล้ว
อ่ะฉันก็ทำใจไม่ได้อ่ะฉันก็ทำใจไม่ได้
เอ อ เอาเอาเรื่องปัจจุบันนี้ยังแก้ให้เขาไม่ได้เลยยังมาสมมติเรื่องอื่นให้ปวดหัวอีก
ไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ได้ค่ะไปคุยกันด้วยวิธีการสุภาพค่ะถ้าคุณยังรักเขา
อ่า
ว่ายังรักภรรยาอยู่และเห็นกับหน้าลูก The show must go on ค่ะ
ไปคุยเพื่อเพื่อเอาความจริงออกมานะฮะ
ไหนบอกจะพูดกันเรื่องเบาๆจะบ้า
<laughs>
ปัญหาโลกแตกมากเลย
ค่อยๆคุยนะอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์แนะนำค่อยๆคุยนะฮะ
ค่ะ
ค่อยๆคุยยังไงก็
ยังไงก็ตามเห็นกับเด็กนะคะถ้าคุณจะแยกทางกันเดียนขอให้เป็นการพูดคุยกันสองคนนะคะแต่ไม่ควรเอาเหตุผลเรื่องความจริงเหล่านี้มาใส่กับเด็กและไปยืนพูดกับเด็กจนกระทั่งเด็กเกิดความรู้สึกว่าเป็นปมด้อยตลอดชีวิตเดียนขอค่ะไม่ควรทำนะคะ
อ่า อืม อ่าอย่าอย่า คุยกับภรรยาเป็นหลัก อ่าเอาเรื่องเบาๆกันแล้วกัน
อ้าวมีอีกเหรอทำไมวันนี้เยอะล่ะ
มีอีก เอาวันศุกร์ไง
เอากระปุกไปใส่กระเป๋า
<laughs> วันเสาร์
โอเคค่ะเอากระเป๋าไปใส่กระปุกค่ะเชิญเลยค่ะ
ชอบจังเลยนะ อ่านะฮะสวัสดีครับพี่มีเรื่องอยากจะถามครับคือแฟนผมเป็นสาวแบงค์แห่งหนึ่งและผมจับได้ว่าแฟนผมไปมีอะไรกับผู้จัดการแบงค์ ผมเลยคุยกับแฟนว่าจะเอายังไง แฟนบอกเลิกผม <laughs> เดี๋ยว <laughs> เพราะผู้จัดการแบงค์เขาก็มีลูกมีเมียแล้วเนี่ยผมถามแฟนว่าจะเอายังไงแฟนบอกเลือกผมเพราะผู้จัดการแบงค์เขามีลูกมีเมียแล้วและผู้จัดการแบงค์โทรมาคุยกับผมบอกจะจบไม่ยุ่งกับแฟนผมอีกสิ่งที่ผมกลัวอยู่คือเขาจะแกล้งแฟนผมเรื่องงานเพราะตอนนี้แฟนผมก็บ่นว่าเหมือนเริ่มมีปัญหาผู้จัดการคอยหาเรื่องตลอดแต่ส่วนตัวผมเองยังไม่มั่นใจครับว่าเขาจะเลิกกันได้เพราะเขาทำงานอยู่ด้วยกันตลอดเรื่องนี้ผู้จัดการแบงค์เขากลัวว่าผมจะเอาไปบอกลูกเมียเขา นะผู้จัดการแบงค์นะปัญหาคือผมไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีครับอาจารย์เพราะอยู่ ก็ยังคิดตลอดว่าเขาจะแอบทำเหมือนเดิมกันอีกหรือเปล่าแอบว่าแฟนจะทำอะไรกับผู้จัดการแบงค์อีกหรือเปล่าถ้าบอกเมียเขาก็คงก็คงพังกันไปหมดเพราะเมียเขาก็ทำงานแบงค์เดียวกันแต่คนละสาขาครับจะบอกใครก็ไม่กล้าบอกกลัวแม่ของเขาจะรู้อีกสงสารแม่เขาแม่เขาเป็นคนดีมากครับแม่ของผู้จัดการแบงค์อีก อาจารย์ครับ
บุญคุณ แล้วก็อำนาจในการทำงานหน้าที่การงานเดียนมองนะคะคุณผู้ชายที่เป็นผู้จัดการแบงค์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ถูกต้องมากเลยในสายตาของเดียนมีลูกมีเมียแล้วและที่สำคัญคุณอย่ามาเอาพนักงานของตัวเองสมภารกินไก่วัดเดียนคิดว่าอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองสอยลูกน้องอย่างเงี้ยเดียนว่าไม่ถูก
อ่า และพนักงานนี่ก็มีมีแฟนแล้วด้วย
พนักงานมีแฟนแล้วก็ต้องไปพูดถึงเรื่องตัวของภรรยาคนนี้ค่ะ
อ่า
พนักงานแบงค์ผู้หญิงคนนี้ก็กระไรเลยนะคะเดียนไม่อยากจะมองว่าเขาบังคับเขาเอาตำแหน่งหน้าที่มาหว่านล้อมตัวไม่ถูก
เออ ความใกล้ชิดความใกล้ชิด
เดียนไม่ทราบนะคะเดียนว่าผู้หญิงก็ทำไม่ถูกต้องเพราะเรื่องแบบนี้รู้ทั้งรู้ว่าผู้ชายมีเมียแล้วแล้วก็เป็นถึงหัวหน้าไม่ควรจะเอื้อมอาจขนาดนี้ถ้ายอมทำตัวแบบนี้แสดงก็หวังจะขึ้นตำแหน่งหรือเปล่าคะถึงเอาไอ้นั่นมาสังเวย
อืม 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 ก็นั่นน่ะสิฮะ
เดียนว่าไม่ถูกต้องแต่ถ้าเดียนเป็นผู้ชายคนนี้นะคะทำไมไม่เลิกกับภรรยาล่ะคะ
ผู้ชายคนที่เขียนจดหมายมา
ใช่ถ้าทั้งที่รู้ว่าภรรยาของตัวเองทำผิดแบบนี้ตัวเองก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วมีลูกมีเต้าด้วยกันหรือเปล่าถ้าไม่มีวันข้างหน้าผู้หญิงแบบนี้จะเหมาะเป็นแม่ของลูกเราหรือเปล่า
เพราะเขาก็ยังบอกว่ายังไม่แน่ใจว่ายังเลิกกันจริงหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องไปสืบแล้วแต่เดียนก็อยากจะถามนะคะยังรักไหมคะถ้าไม่รักเดียนคิดว่าตัดไฟไปเลยค่ะตัดต้นลมเลยคุณเลิกกันไปดีกว่าไหมคะเดียนว่าไม่เหมาะสมกันแล้วล่ะค่ะ
ใช่ไหม เออ เออ แล้วอย่างที่อาจารย์บอกผู้จัดการแบงค์คนนี้นี่ใช้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
ไปบอกไปบอกเมียผู้จัดการแบงค์
ไม่ค่ะไม่ควรไปบอกเดียนฝากเรียนคุณผู้ชายนะคะที่เป็นผู้เสียหายที่สุดเดียนเห็นใจความเป็นสุภาพบุรุษคุณมากเลยถูกผู้ยี่ผู้ยำมากเลยนะคะอันนี้ถ้าเป็นคนอื่นนะไปชกถ้าเป็นเดียนนะเดียนชกหน้าอีผู้จัดการเลยนะ
อ้าว อืม <laughs> ใจเย็นใจเย็นนะ
เดียนมีความรู้สึกมันหยามศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายนะ
นี่โทรมาคุยกันด้วยนะ
โทรมาคุยนี่ยิ่งหนักใหญ่เลยนะโอ้แสดงว่าโทรมาข่มกันขนาดนี้เลย
โทรมาบอกเออผมเลิกแล้วนะจากนี้ไปผม
อันนี้ก็ไม่ควรค่ะจริงไหมคะ
อ่า
อันนี้ไม่ควรเลยการิยาที่โทรมาบอกว่าเลิกกันแล้วนะผมไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้อันนี้ยิ่งกลางอันนี้เย้ยอ่ะเดียนคิดว่าเย้ยแล้ว
ชกเลยถ้าเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์
โอ้ย ออกมาเลยเจอปากซอยตรงซอยไหนว่ามาเลยเพ่
<laughs> ปักซอยโอ้โห
อ่ามาเลยเพ่
นักเลงโตมาก
เรียกเพื่อนมาเชียร์แล้วแล้วกูเอากูมาด้วยเลยหมัดล้นๆแล้วใส่นวมมาเลย ต้องเอาแบบนี้
ทำทำไมไม่ไปบอก
ไม่ไปบอกค่ะ
ไม่ไปบอกเมียเขาอ่ะ
ฟังนะคะทุกข์ของเราของครอบครัวเราก็หนักหนาอยู่แล้วรับมันซะแล้วก็จบมันด้วยตัวเองดีกว่าเอาทุกก้อนนี้กลับไปบอกให้ครอบครัวเขาภรรยาและลูกเขาไม่รู้เรื่อง
เมียเขาจะได้รู้ว่าไอ้ผู้จัดการแบงค์คนนี้เนี่ยผัวคุณเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ
วัวควายของใครก็เข้าคอกคนนั้นภรรยาเขาจะไม่รู้หรอกคะว่าเขามีสามีพันอย่างนี้วันหนึ่งความจริงมันก็ต้องปรากฏค่ะให้เขารู้ด้วยตัวเองดีไหมคะทำไมคุณจะต้องคาบเอาไปใส่เขาล่ะคะฟืนก้อนนี้
แก้ปัญหาของเราก่อน
ถูกต้องค่ะเรียนว่าเป็นวิธีการที่สงบค่ะยอมรับความเป็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วเราก็มีสติในการพิจารณาค่ะเรียนคิดแบบนี้
ก่อนจะให้ก่อนจะเลิกกับแฟนตัวเองเนี่ยให้แฟนลาออกจากธนาคารนี้ได้ไหมอาจารย์พอพอได้ไหม
เรียนไม่รู้สิคะว่าเขาอยากจะลาออกไหมหน้าที่การงานแล้วถ้าให้แฟนลาออกมาแล้วแฟนไม่มีงานทำแล้วทำไงคุณจะรับผิดชอบภรรยาคุณไหมล่ะ
เออหรือว่าจะเออนะก็ลองถ้าคุณที่เขียนมา
ถูกไหมคะ แล้วถ้าสมมติว่าให้ลาออกอะแล้วจิตใจเขายังดุกดิกดุกดิกกันอยู่ต่อให้ไปทำงานที่อื่นเดี๋ยวเขาก็ตามไปเกี่ยวกันอีกจะทำยังไงล่ะ
อะไร อืม
ของพันอย่างนี้มันลูกตัดบัวยังเหลือเยื่อใยนะคะ
เราก็ไม่รู้ว่าแฟนคุณเนี่ย
ใช
มีพฤติกรรมแบบไหน
่ เดียน
เดี๋ยวจะไปเจอผู้จัดการแบงค์คนใหม่อีก
เดียนคิดอย่างนี้นะคะผู้หญิงบางคนนะคะก็เหมือนกับผู้ชายบางคนนะคะไม่ค่อยสัตย์ซื่อในเรื่องแบบนี้และไม่เคยมีคำว่าพอคุณเข้าใจไหมคะก็คือได้แล้วก็จะเอาอีกเห็นอะไรมาก็เป็นเรื่องสนุกสนานไปหมด
อืม
เดียนคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ
อืมผู้หญิงก็เป็นเนอะ
ผู้หญิงก็เป็นผู้ชายก็เป็นอย่าโทษใครเลยค่ะเรื่องแบบนี้เป็นด้วยกันหมดเลยค่ะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับก็เป็นสองคำถามแบบแบบ ฟังกันเบาๆ สบายๆ
เบามากเลยนะคะเดียนเห็นใจคุณสุภาพบุรุษท่านนี้นะคะเดียนคิดว่าคุณควรพิจารณาเฉพาะสถานภาพของความเป็นสามีแล้วก็ภรรยาของคุณมากกว่าว่ามันยังควรเดินหน้าต่อไปไหมหรือว่าคุณคิดว่าควรจะหยุดแล้วคุณไปเริ่มต้นใหม่
วันศุกร์ เออ วันนี้ทั้งสองคนนี้น่าเห็นใจทั้งคู่นะอาจารย์นะ
น่าเห็นใจ
อืมเอาละก็ก็ให้กำลังใจนะฮะก็ทำยังไงได้เราก็เอาใจช่วย
ปัญหาชีวิตหนักทุกอันเลยในรายการเราอะนับวันก็แรงขึ้นแรงขึ้นถึงขั้นตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วจริงๆแล้ว ดี เอ็น เอ ไม่ต้องไปตรวจหรอกมันอยู่ที่ใบหน้าไม่ใช่หรอคะ
ชัดมาก ดีเอ็น
อ๋อ
เอ ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ลาไปก่อนท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นกนกกนกจะไปแอบตรวจ ดี เอ็น เอ ไหมถ้ามีลูกอะ
ถ้าผมเห็นอะไร
ไม่ไว้ใจลูกเมียขนาดนั้นเลยเหรอ
เผลอๆเมียอาจจะกลับบ้านไม่เป็นเวลาหรือว่า ผมว่านะก็ถึงไปตรวจ